มวยรอบปูนเสือช่อง7สีนะครับเดินทางมาถึงรอบ
8 คน
8 คนสุดท้ายนะครับข้างๆผมครับมีโอกาสมาเช็คฟิตที่ค่ายมวยสิงห์มาวินนะครับแต่ว่ามีเดโชเล็กป.บริรักษ์ด้วยนะครับ ย้อนไทม์ไลน์กันหน่อย ไฟต์แรกมวยรอบปูนเสือเจอกับ
มังกรหยกครับ
วันนั้น
วันนั้นก็แพ้
แพ้
ครับผม
เขา แข้งซ้ายเนาะตีนซ้ายเนาะ
ครับผม
วันที่แพ้วันนั้นน่ะ ดูตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นนิดหน่อยครับ
แพ้เพราะอะไรวันนั้นตื่นเต้น
กรรมการไม่ให้ตีด้วยครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่มันเป็นไฟต์หลังจากที่ว่า
ใช่ครับหลังโควิดครับผม
โควิด กรรมการไม่ให้ตีด้วยแล้วก็ตื่นเต้นนิดหน่อย
ครับ
แล้วไฟต์ที่สอง
ก็มาชนะเพชรเมืองตรังครับ
ชนะเพชรเมืองตรังเพชรเมืองตรังนี่คือมาแทน
ครับ ครับ
นะมาแทน แล้วไฟต์ที่สาม
ก็มาชนะมังกรหยกครับผมแก้มือ ครับ
วันนั้นชนะคะแนนใช่ไหม
ครับผม
ชนะคะแนนมังกรหยกก็ค่อนข้างที่จะ ขาดเลยเนาะ
ครับ
ก็ได้เข้ารอบ8 เข้ารอบ8จับสลากเจอกับ
ครับ ปราบพิภพครับผมปราบ
ปราบพิภพ
ครับ
ดูให้มวยอะไรยังไง
เป็นมวยเตะซ้ายต่อยซ้ายครับ
ทรงนี้เป็นไงดูว่าเคยเจอไหมแบบคล้ายๆแบบนี้
ก็เจอมา2ไฟต์หลังเจอมา
เจอใคร
เจอมังกรหยกเพชรเมืองตรังนะครับ3ไฟต์
อ๋อเป็นมวยซ้ายซ้ายซ้าย
ที่เป็นมวยซ้ายครับ ครับ
แล้วดูความยากง่ายของ3คนนี้เป็นไง
ก็ปราบพิภพน่าจะยากกว่าผมไฟต์นี้
ไฟที่จะเจอนี่ปราบพิภพดูว่าเป็นซ้ายที่น่าจะงานหนักกว่าเพื่อนนะเมื่อเทียบกับเพชรเมืองตรังกับมังกรหยก
ใช่ครับ ใช่ครับ
รูปร่างเป็นไง
ก็ได้ลอยนิดนึงครับผม
เท่าๆกัน ใครลอยกว่า
ได้สูงกว่าผมสูงกว่านิดนึงครับ
ผมลอยกว่านิดนึง
ครับ
นะครับดูทรงแบบนี้นี่ทางค่ายมวยนี่แก้เกมไปยังไง
ก็บังแข้งซ้ายหมัดซ้ายครับ
แล้วที่เหลือของเรา
ก็ เดินปั้มในตีเข่าครับ
มั่นอกมั่นใจไหม
มั่นใจครับ
ไม่หลงแข้ง
ครับ
ไม่หลงเหลียว
ครับผม
ถ้าเกาะติดนะ คิดเงินที่ผมเลยแหละ
คิดตังค์ ครับ
<laughs> ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
17ย่าง18ครับ
17ย่าง18 18เต็มวันไหนครับ
เดือนปีหน้าครับเดือนกุมภา
อ๋อกุมภาปีหน้า
ครับ
18เต็ม
ครับ
จากอำเภอ
สงขลาครับผม
จังหวัด อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา
อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาครับ ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
170ครับ
170ปล่อย
60ครับผม
60กิโลนะครับ กระดูกภาคใต้นี่กี่ไฟต์ได้ก่อนขึ้นมานี่
ประมาณ40ไฟต์ครับ
40ไฟต์แล้วขึ้นมาอยู่นี่กี่ปีแล้ว
ครับ นี่เป็นปีที่2ครับ
ปีที่2 ที่นี่ทั้งหมดประมาณกี่ไฟต์
ครับ ต่อย
เมืองกรุงเนี่ย
ประมาณ10ไฟครับผม
ประมาณ10ไฟต์เพราะมันน่าจะมากกว่านี้ถ้าไม่มีโควิดเนาะ
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
มันหยุดโควิดไป นะครับ อ้าวความมั่นใจแล้วก็เป้าหมายกับมวยรอบปูนเสือครั้งเนี่ยครับ
ก็ตอนนี้หวังเข้ารอบ4ก่อนครับ โฟกัสไปทีละรอบครับ
ไม่อยากกดดันตัวเองด้วย
ครับผม
ใช่ไหมครับ อ่ะ รอบ8เจอกับใครย้ำอีกทีนึง
ปราบพิภพเอราวัณครับผม
วันที่
25ครับ
25น้ำหนัก120ยังมันใหญ่มันใหญ่ขึ้นไหมหรือว่ายังไง
มาปกติครับผม
ปกติ
พอดีครับ
120นี่คุมทั้งหมดกี่โล
ประมาณ 4-5 โลครับ
ประมาณ 4-5 โลที่คุมปล่อยเท่าไหร่นะ
60ครับ
ปล่อย60
ครับ
60นี่ยืนพื้นมากี่ไฟต์แล้วที่
ไม่น้ำหนักเพิ่งขึ้นมาไฟนี้เองครับปกติ59ครับผม
เหรอ อ๋อขึ้นมาโลนึงแต่120ก็ยังไม่ใช่ปัญหานะ
ครับ ครับ
ทำได้เนาะ
ครับผม
นะครับเอาฝากแฟนมวยหน่อย
ครับก็ฝากช่วยติดตามเดโชเล็ก ป.บริรักษ์ ด้วยครับ ก็ หวังเข้ารอบ4ให้ได้ครับผม
รอบ8คนนี่มวยใต้มีใครบ้างนี่
ก็มี
มีเดโชเล็ก ป.บริรักษ์
ปราบพิภพ
ปราบพิภพเอราวัณ
ฉลามเสือ
ฉลามเสือนายกเอท่าสารา
ครับแล้วก็เพชรอ่าวไทยครับ
เพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวง
ครับ
มวยใต้4คนเลยนะ
ครับผม
เราก็ต้องเป็นหนึ่งในนั้นที่จะเข้าไปรอบต่อไปลึกๆนะครับอ้าวขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ ปัง
เอ M
ปังปัง
เฮ้ย M
ปัง ปัง
M
ปัง
M.
ปัง
M.
แทงโอ้ย